น้อง กับคุณตา แกงส้มกุ้งใส่หน่อไม้ ซิมเบิ่งก่อน ตาลาวบ่กล้ากิน พี่น้อง ลาวบ่กล้ากิน กินโลด บ่เป็นหยังดอก กินเลย แกงส้มกุ้งใส่หน่อไม้ส้ม บ่ตายดอก กินโลด ซิมแล้วเรียบร้อย มันบ่ได้เผ็ดดอก มันแค่มันเป็นนี่ซื่อ หน่อไม้
Bamboo.
เออ แมมบู กินเลย บ่ตายดอกนา
June, will you?
Bamboo.
I told I don't like bamboo.
But you have to eat.
I don't have to eat.
กิน บ่กินก็แล้วแต่ แกงส้มกุ้งใส่หน่อไม้ส้มนั่น กินโลด บ่เป็นหยังดอก บ่ตายดอก ชิมดูสิ อร่อยไหม บ่ตายนะ กินเลย อันตายมันตายโดนแล้ว กินโลด
Come on.
<laughs> I talk to, yeah.
In there.
ซิมเบิ่ง มันบ่ตายดอก หน่อไม้ส้ม แกงใส่กุ้ง
You know, I'm not.